สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านนะครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับตัวผมเองก็เดี๋ยวมานำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับส่วนจะมีข่าวเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่หัวข้อข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวการให้ความสนใจทางด้านของยูริ ติเลอมันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจากรายงานล่าสุดนะครับทางด้านของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็จะเข้ามาร่วมวงล่าทางด้านยูริ ติเลอมันนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านของยูริ ติเลอมันได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และล่าสุดนี้เองครับสเปอร์ของทางด้านคอนเต้ก็มีข่าวว่ากำลังจะให้ความสนใจทางด้านของยูริ ติเลอมันด้วยนะครับ โดยติเลอมันเนี่ยเคยได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในสมัยที่ มอริซิโอ โปเชตติโนเป็นผู้จัดการทีมนะครับแต่ตอนนั้นดีลไม่ได้เกิดขึ้นณปัจจุบันครับทางด้านติเลอมันเหลือสัญญากับเลสเตอร์เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นทำให้ทางด้านของสโมสรต่างๆเนี่ยต้องการเข้าไปร่วมทีมและหนึ่งในนั้นก็มีสเปอร์ด้วยนะครับเพราะสเปอร์เองก็อาจจะต้องการตีละมันไปช่วยในแดนกลางว่าฤดูกาลต่อไปทีมของเขาเองเนี่ยจะต้องลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยซึ่งจะทำให้โปรแกรมของทางด้านสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น ในโปรแกรมในการแข่งขันทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับลีกคัพ เอฟ เอ คัพรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับทำให้คอนเต้เองอาจจะต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางมาช่วยในการ rotation ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านสเปอร์เนี่ยไปคว้าทั้งอีวานเปริซิตนะครับแล้วก็มีอีบิซูมาเฟเซอร์ฟอสเตอร์ไปแล้วด้วยนะครับเป็นการ refresh ทีมที่ค่อนข้างจะ ดูแล้ว น่าจะมีประสิทธิภาพของคอนเต้นะครับบวกกับการที่ตีละมันเนี่ยตอนนี้ก็คงจะต้องการย้ายออกจาก King Power Stadium เพื่อการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยซึ่งตรงนี้เองอาจจะทำให้สเปอร์เนี่ยจะได้เปรียบทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลแม้ว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยจะเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตีละมันไปร่วมทีมเพราะมีข่าวตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแต่ถึงอย่างไรครับอาร์เซนอลเองก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเลสเตอร์พิจารณา นั่นก็อาจจะทำให้ทางด้านสเปอร์เองมีโอกาสที่จะปาดหน้าแซงทั้ง อาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตีละมันไปร่วมทีมก็เป็นได้นะครับซึ่งนี่เป็นทีมล่าสุดนะครับที่น่าจะร่วมวงล่าทางด้านยูริตีละมันก็ถือว่าเป็นมหากาพย์ที่ดูแล้ว อาจจะเป็นไปได้ที่ตีละมันจะโยกย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งตอนนี้เองตีละมันยังไม่ได้มาเข้าฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าเขาเพิ่งจะเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติกับทีมชาติเบลเยียมนะครับทางด้านเบลเจอร์ก็ให้โอกาสสำหรับตีละมันในการพัก ร้อนมากกว่านักเตะรายอื่นเพราะว่าเขาเองกรำศึกหนักมาหลายฤดูกาลนะครับรวมทั้งทีมชาติด้วยอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาให้ความสนใจทางด้านของยูริตีละมันนั่นก็คือทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ ข่าวต่อไปนะครับก็ยังอยู่ที่ยูริติเลมันครับแต่เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบ้างนะครับ แดนเอสเวิร์ดนะครับก็เป็นผอ.หรือว่าผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลซึ่งเพิ่งเข้ามารับหน้าที่นะครับก็ได้แนะนำให้ทางด้านสโมสรนิวคาสเซิลเองเนี่ย ให้สนใจทางด้านของยูริติเลมันด้วยนะครับเพราะนิวคาสเซิลเองก็ต้องการที่จะสร้างความแข็งแกร่งในแดนกลางเพราะว่าทีมเขาเองเนี่ยต้องการที่จะไปลุ้น ในการลุ้นพื้นที่สโมสรยุโรปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแล้วก็มีการแต่งตั้งทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวมาเป็นผู้จัดการทีมทำให้ผลงานของนิวคาสเซิลดีขึ้นจากทีมที่หนีตกชั้นในอันดับที่สิบเก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจนขึ้นมาสู่ทีมกลางตารางได้นะครับถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของแดน เอ็ดดี้ฮาวด้วยแดนเอ็ดเวิร์ดก็เลยแนะนำนะครับว่าหากทางด้านนิวคาสเซิลต้องการยกระดับทีมขึ้นไปอีกเนี่ย ให้ไปคว้าตีละมันมาร่วมทีม แม้ว่าตอนนี้อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะให้ความสนใจและเป็นทีมเต็งที่จะคว้าไปร่วมทีมแต่หากดีลนั้นไม่เกิดขึ้น ทางด้านนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยื่นข้อเสนอให้กับตีละมันพิจารณา เลสเตอร์เองต้องการค่าตัวของตีละมันในราคาประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับเพราะว่าตีละมันเองก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงถ้าหากเปรียบเทียบจาก ทรานสเฟอร์มาร์เก็ตหรือว่ามูลค่าของนักเตะแต่อาร์เซนอลเองมองว่าเลสเตอร์เสียเปรียบในเรื่องของการรั้งตีละมันว่าตีละมันเหลือสัญญาแค่ปีเดียวทำให้อาร์เซนอลอาจจะยื่นเพียงแค่ยี่สิบห้าล้านปอนด์นั่นทำให้นิวคาสเซิลที่มีศักยภาพมากพอในการ แจ้งราคาเสนอราคาเข้าไปให้กับเลสเตอร์พิจารณาก็อาจจะได้เปรียบในตรงนี้ในการแข่งขันเพื่อแย่งยูริติเลมันไปร่วมทีมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความทะเยอทะยานนะครับสำหรับนิวคาสเซิลเพราะว่าทีมของเขาเองเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการเสริมทัพปรับแต่งโดยเฉพาะการคว้าสเวนบอตแมนมาเสริมแกร่งในแดนหลังบวกกับนักเตะ รายเดิมนะครับทั้งฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ที่จะเข้ามาใหม่ทำให้นิวคาสเซิลรู้สึกว่ามีความแข็งแกร่งมากขึ้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของยูริติเลมันหากต้องการประสบความสำเร็จในอนาคต อ่ะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทีมที่อาจจะเข้ามาร่วมวงล่าทางด้านยูริติเลมันอย่างที่แดนเอสเวิร์ดนะครับผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลได้แนะนำมานะครับ ก็ยังอยู่ที่ข่าวของยูริติเลมันนะครับเป็นเกี่ยวกับทางด้านของเบจาคอบบ้างซึ่งเป็นสายข่าวข่าวจาก ซี บี เอส นะครับและรายงานว่าอาร์เซนอลยังได้เปรียบนะครับยังได้เปรียบในการคว้ายูริติเลมันไปร่วมทีม แม้ว่าข่าวล่าสุดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะลดความสนใจในตัวของยูริติเลมันไปเนื่องจากว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยไปคว้าฟาบิโอวิเอร่ามาร่วมทีมบวกกับการมีกานิชาก้าอยู่ในทีมโทมัสปาเต้โมเมดเอลเนนี่ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งหมดนั่นทำให้โอกาสที่จะคว้าตีละมันนั้นน้อยลง แต่สื่ออย่าง ซี บี เอส นะครับก็ของเบจาคอบเนี่ยเขาก็ได้รายงานว่าแม้ว่าอาร์เซนอลจะลดความสนใจลงไปแต่หากทีมของมิเกลอาร์เตต้า ยื่นข้อเสนอให้กับเลสเตอร์พิจารณาอย่างจริงจังคือการยื่นข้อเสนอเป็นมูลค่าที่สูงมากขึ้นก็อาจจะทำให้ตีละมันเนี่ย เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลก็เป็นได้ครับว่าดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยเบจาคอบเขาบอกว่า อาร์เซนอลเองเป็นทีมที่ตีเลมันต้องการไปเล่นด้วยนะครับเป็นทีมที่แสดงความจริงใจและก็ความต้องการในตัวของตีเลมันจริงก็อาจจะทำให้มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมเนี่ย ตกตกลงปรงใจไปร่วมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับ แม้ว่าสื่อก่อนหน้านี้จะรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงมาในทางการคว้าตีเลมัน แต่ดีลหรือว่าการเจรจายังไม่คืบหน้ายังไม่มีการ แจ้งอย่างเป็นทางการว่าจะเสนอราคาเท่าไหร่แต่อาร์เซนอลเองแม้ว่าจะมีข่าวก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีการเสนอราคานะครับก็จะต้องรอดูกันว่าอาร์เซนอลจะต้องการอีกหรือเปล่าว่าการไปคว้าฟาบิโอวิเอรามาร่วมทีมก็เป็นการเสริมในตำแหน่งกองกลางไปแล้วด้วยอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จะต้องจับตามองนะครับมีหลายทีมให้ความสนใจทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลนะครับสเปอร์และล่าสุดก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจะเข้ามาร่วมวงรารวมไปถึงยูเวนตุสด้วยนะยูเวนตุสก็มีเอี่ยวสำหรับการคว้าตีละมัน ค่าตัวของตีละมันเนี่ยก็ตามสื่อแหละคาดว่าประมาณน่าจะอยู่วันราวๆสี่สิบล้านปอนด์หรืออาจจะไม่ไม่ถึงสี่สิบล้านเพราะสัญญาเหลือปีเดียวแต่ค่าเหนื่อยตีละมันรับอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แสนสองหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์นะก็รอดูว่าทีมใดจะสามารถประเคนค่าเหนื่อยให้กับตีละมันได้ในราคาประมาณนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับบูบาการิซูมาเร่บ้างครับ ซึ่งจากที่เราทราบกันแหละว่าซูมาเร่เองตอนนี้กำลังเป็น นักเตะที่จะย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากว่าเบรนแดน โรเจอร์ ไม่ต้องการ ที่จะปั้นนักเตะรายนี้ต่อไปเพราะซูมาเร่เองครับจากการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยทำให้โรเจอร์รู้สึกว่าซูมาเร่จะไม่พัฒนาแล้วก็ปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกไม่ได้ก็เลยมีการปักป้ายที่จะขายนักเตะรายนี้ซึ่งจากข่าวล่าสุดนะก็มีทีมในลีกเอิงของฝรั่งเศสนั่นก็คือไอซ์โมนาโกให้ความสนใจทางด้านซูมาเร่และต้องการให้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมหลังจากที่โมนาโกคว้าทาคุมิมินามิโนะไปจากลิเวอร์พูลเนี่ย ล่าสุดนะครับ ก็ต้องการซูมาเร่ให้กลับไปเฉิดฉายในลีกเอิงของฝรั่งเศสเนื่องจากว่าซูมาเร่เองเคยเล่นกับลิวแล้วก็คว้าแชมป์ลีกเอิงด้วยก่อนที่จะย้ายมาเลสเตอร์ด้วยค่าตัวสิบเจ็ดล้านปอนด์ อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาจจะต้องเก็บข้าวของออกไปเพราะว่าโรเจอร์เองต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางมาเพิ่มอีกสองรายนะบวกกับหากยูริเตอร์มันไม่ย้ายออกจากทีมนั่นจะทำให้โอกาสที่จะลงสนามของบูบาการิซูมาเร่นั้นน้อยลงทำให้เจ้าตัวเองอาจจะต้องตัดสินใจ ย้ายออกจากทีมไปเพื่อการลงเล่นในอนาคตนะครับและนักเตะอีกหนึ่งรายที่จะต้องเก็บออกไปเก็บข้าวของออกไปนั่นก็คือฮัมซาชารูรี เป็นอีกนักเตะส่วนเกินของทางด้านเบรนแดน โรเจอร์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็ให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับและก็อาจจะมีการยื่นข้อเสนอยืมตัวไปใช้งาน นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ความสนใจส่วนทางด้านของอาตาลันตาเองก็มีข่าวนะครับว่าให้ความสนใจซูมาเร่เช่นกันนะครับก็จะต้องมาแข่งกันกับไอซ์โมนาโกในการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าซูมาเร่ไปร่วมทีม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จะต้องพิจารณาอนาคตของตัวเองหากต้องการลงเล่นนะครับว่าตอนนี้ก็คงเป็นส่วนเกินของทางด้านเลสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเดนิส ปลาสกันบ้างนะครับมีการรายงานกันว่าครับเลสเตอร์ซิตี้เองยังคงต้องการค่าตัวของเดนิส ปลาสอยู่ที่ราวๆสิบสามล้านถึงสิบสี่ล้านยูโร นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับมีแนวโน้มว่าค่าตัวของเดนิส ปลาสจะถูกลง โตริโนเองก็หวังว่าจะเซ็นสัญญา ไปร่วมทีมแบบยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับเพราะว่าโตริโนเองไม่ต้องการซื้อตีเลมันขาด อ่าไม่ต้องการซื้อเดนิส ปลาสขาดในราคาค่าตัว สิบสาม สิบสี่ ล้านเนี่ย ก็เลยต้องการยืมไปอีกสักหนึ่งฤดูกาลแต่โตริโนยังไม่พ่วงสัญญาซื้อขาดนั่นทำให้เลสเตอร์ตอนนี้ ก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยเดนิส ปลาสออกไปร่วมทีมโตริโน นะครับมีรายงานล่าสุดว่าฟิออเรนติน่าต้องการมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ไปร่วมทีม นั่นทำให้เลสเตอร์เองเริ่มที่จะ มีการพิจารณาในเรื่องของสัญญามากขึ้นนะครับแต่แต่ฟิออเรนติน่าเองก็ยังไม่อยากที่จะเสนอราคา สิบสาม สิบสี่ ล้านยูโรให้กับเลสเตอร์เพราะว่ามองแล้วว่าเดนิส ปลาสอาจจะค่าตัวถูกกว่านี้สัญญาของเดนิส ปลาสเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ กับเลสเตอร์นะครับนั่นทำให้สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเดนิส ปลาสอาจจะต้องการ ในการยืมตัวก่อนสักหนึ่งฤดูกาลและอาจจะพ่วงออปชั่นบังคับซื้อหรือว่าต้องซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้านั่นทำให้อีกเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่โตริโน่ไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามาในตอนนี้ แต่ก็ยังมีการเจรจาอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านฟิออเรนติน่าเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งทีมที่จริงจังมากกว่า นั่นทำให้เลสเตอร์อาจจะยอมพิจารณา ปล่อยในราคาค่าตัวที่ถูกกว่า สิบสี่ ล้านยูโรหรืออาจจะปล่อยให้กับฟิออเรนติน่ายืมตัวใช้งานก่อนหนึ่งฤดูกาลบวกออปชั่นซื้อขาดไปเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับโตริโนในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็เป็นส่วนเกินของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ฮะเพราะว่าดูแล้วโรเจอร์ก็คงไม่คว้าทางด้านของเดนิส ปลาสกลับมาร่วมทีม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวเกี่ยวกับชาร์ล เดเกเตแรนะครับก็จากสถานการณ์ล่าสุดครับทางด้านสโมสรลีดยูไนเต็ดก็เข้ามาร่วมวงล่า นักเตะรายนี้บวกกับเลสเตอร์และก็เอซีมิลานนะครับแต่จากข่าวล่าสุดครับเอซีมิลานเองได้เปรียบมากๆในการคว้าทางด้านของเดเกเตแรไปร่วมทีมเนื่องจากว่ามิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับซึ่งเดเกเตแรเองเนี่ยอยากที่จะร่วมเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าถ้าดูจากสถานการณ์ การค้าแข่งของเขานะครับแม้ว่าเลสเตอร์และลีดเองเนี่ยจะพิจารณายื่นข้อเสนอมากกว่าเอซีมิลาน แต่สิ่งที่จะทำให้เดเกเตแรตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอซีมิลานเองครับตอนนี้มีภาษีดีกว่าที่จะคว้าเข้าไปร่วมทีมนะเพราะว่าเอซีมิลานได้ไปลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว โดยมีการคาดการณ์กันว่าครับเลสเตอร์ก็เอาจริงในดีลนี้นะครับและมีการจะยื่นข้อเสนอให้กับเดเกเตแรพิจารณา ซึ่งคาดกันว่าครับคลับบรูซเองเนี่ยตั้งค่าตัวเดเกเตแรไว้ สี่สิบ ล้านยูโร นะครับเลสเตอร์เองก็ ยอมรับ ในการพิจารณาข้อเสนอนี้ และก็มีการคาดว่าจะ ยื่นข้อเสนอครั้งแรก คือเปิดประมูลนะครับราคาค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโร หรือก็ประมาณ ยี่สิบห้าจุดแปด ล้านปอนด์ให้กับคลับบรูซพิจารณาในขั้นแรกนะครับ ถ้าหากว่าไม่โอเคก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ล้านยูโรต่อไป ซึ่งจะเป็นขั้นตอนในการพิจารณาของสโมสรคลับบรูซนะครับ ตอนนี้เอซีมิลานเองต้องการมิดฟิลด์ตัวรุก เพราะว่ากำลังจะปล่อยฟองเคซี่แล้วก็ซลาตันอิบราฮิโมวิช รวมไปถึงโรมันยูรีออกไปจากทีม นั่นทำให้ทีมเอซีมิลานเองจะไม่มีขุมกำลังในแนวรุกมากเท่าฤดูกาลที่แล้ว ในเกตแลก็จะเป็นนักเตะที่อาจจะตอบโจทย์สำหรับทีมปีศาจแดงดำอ่ะก็ต้องไปแข่งกันดู ส่วนเลสเตอร์ของเราก็อย่างที่ทราบกันคือจะต้องขายนักเตะออกไปก่อน ก่อนที่จะมีงบประมาณมาซื้อนักเตะเข้าร่วมทีม อ่ะต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเลสเตอร์อาจจะเล็งทางด้านของนักเตะทีมชาติอิตาลีนั่นก็คือมอยเซ่คีนนะครับซึ่งมอยเซ่คีนเป็นนักเตะตัวรุกนะครับลงเล่นให้กับยูเวนตุสฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล โดยมอยเซ่คีนครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนักเตะของเอเวอร์ตันนะครับเป็นนักเตะของเอเวอร์ตัน ได้ถูกปล่อยไปให้กับทางด้านของสโมสรยูเวนตุสยืมตัวใช้งานหนึ่งซีซั่นฤดูกาลที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบห้าเกมยิงอ่าเป็นตัวจริงทั้งหมดสิบสองนัดซัดไปห้าประตูกันอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้กับสโมสรยูเว่ หากเลสเตอร์ต้องการขุมกำลังในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็อาจจะไปสอยมอยเซ่คีนมาร่วมทีมได้เพราะว่าในสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับนั่นทำให้เลสเตอร์อาจจะพิจารณา ไปซื้อมอยเซ่คีนมาร่วมทีม ซึ่งก่อนหน้านี้ครับนักเตะที่เราให้ความสนใจนั่นก็คือเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับซึ่งเป็นมิด เซนเตอร์แบ็กฟรีเอเย่นแต่ว่าเอเวอร์ตันได้ไปร่วมทีมเรียบร้อย แล้วก็นั่นก็อาจจะทำให้เอเวอร์ตันเองเนี่ยเริ่มพิจารณาปล่อยนักเตะออกมานะครับมอยเซ่คีนก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของเกมรุกเพราะเล่นในตำแหน่งตัวรุกได้ทั้งหมดปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกรวมไปถึงศูนย์หน้าด้วยนะครับก็น่าสนใจสำหรับมอยเซ่คีนนะครับหากเลสเตอร์ต้องการแบบตัว rotation หรือว่าขุมกำลังเชิงลึกที่มีประสิทธิภาพ นักเตะชาวอิตาลีรายนี้ก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับเบเดนโรเจอร์ ต้องรอติดตามกันนะยังไม่มีกระแสว่าจะยื่นข้อเสนอแต่มีแนวโน้มว่ามอยเซ่คีนอาจจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เราต้องการ ข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการประกาศโปรแกรมการแข่งขันปรีซีซั่นนัดที่หกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับได้ประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีการเล่นในช่วงเกมปรีซีซั่นอย่างเป็นทางการนี้หกเกม นะครับโดยก่อนหน้านี้ประกาศแล้วว่าแมตช์วันที่สิบหกเนี่ยจะเจอกับทางด้านของ โอ เอส ลูเวนก่อน เป็นแมตช์ทางการนะแต่วันที่เก้าเนี่ยจะเล่นกับนอร์ทเคาน์ตี้ซึ่งเป็นแมตช์แบบปิดนะครับทางการในวันที่สิบหกกับทางด้านสโมสร โอ เอส ลูเวน ต่อด้วยโปรแกรมวันที่ยี่สิบสามซึ่งจะเล่นสองแมตช์แมตช์แรกเล่นกับดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วก็เล่นต่อมาเล่นกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ซึ่งจะเล่นในวันเดียวกันโดยโรเจอร์จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองชุดนะครับชุดหนึ่งเล่นกับทางด้านของดาร์บี้อีกชุดหนึ่งเล่นกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ก็จะเล่นลงเล่นในเวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็สามทุ่มตามลำดับนะครับส่วนโปรแกรมนัดต่อไปก็เป็นการเจอกับทางด้านของสโมสรอย่าง เซบียานะครับเซบียาก็จะลงเล่นกันในวันที่ สามสิบเอ็ด หรือว่าวันที่หนึ่งโดยประมาณนะครับซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ห้าส่วนโปรแกรมล่าสุดเนี่ยเป็นโปรแกรมที่เพิ่มเข้ามาเป็นโปรแกรมสุดท้ายนั่นก็คือจะลงเล่นกับทางด้านของสโมสรฮัลซิตี้ นะครับซึ่งอยู่ในระดับลีกแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งฮัลซิตี้เนี่ยก็เป็นอดีตทีมของแฮร์รี่แม็กควายซึ่งก่อนที่จะย้ายมาอยู่เลสเตอร์ก็อยู่กับฮัลซิตี้นะครับ ตามการคาดการณ์นะครับเขาจะเพิ่มโปรแกรมการแข่งขันกับฮัลซิตี้ไปในวันที่ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นั่นคือโปรแกรมระหว่างเจอกับ โอ เอส ลูเวน แล้วก็เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วก็เพรสตันนอร์ทเอนด์จะอยู่ช่วงระหว่างกลางสัปดาห์นะครับก็เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นโปรแกรมการปรีซีซั่นครบทั้งหกเกมของทางด้านเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้อ่ะก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่คึกคักมากขึ้นแม้ว่าคู่ต่อสู้จะไม่ใช่ทีมระดับท็อปนะครับแต่ทีนี้รายการได้ปรีซีซั่นแล้วก็เตรียมทีมก็จะมีผลดีกับเบรนแดน ร็อดเจอร์มากขึ้นซึ่งตอนนี้นักเตะก็ได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมในศูนย์ฝึกซีเกรฟนะครับแล้วก็อาจจะมีการเริ่มเรียกนักเตะที่ ไปเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยเข้ามาสู่ทีมมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีการเริ่มเข้มข้นในเรื่องของการเตรียมทีมส่วนนักเตะดาวรุ่งหลายรายก็ได้เข้ามาร่วมทีมนะทั้งชุด ยู สิบแปด สิบเก้า นะครับชุด ยู ยี่สิบสาม ได้เห็นกันเยอะช่วงปรีซีซั่นถ้าใครดีพอเนี่ยคาดการณ์ว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็จะคว้า ดัน ขึ้นมาร่วมทีมในช่วงฤดูกาลหน้าอ่ะนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมา ครับที่ตัวผมเนี่ยได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กับแอดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการรับชมช่องนี้สำหรับวันนี้ครับตัวผมเองก็ขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันครับสวัสดีครับ